สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ครับผม เดี๋ยวจะตั้งลำรถ จอดใหม่ครับ เพราะว่า คืนนี้จะจอดที่นี่ครับ เสี่ยติน ค้างคืนที่กรุงเทพอีกคืนหนึ่ง วันนี้พาเหลาน้อยมานอนกรุงเทพอีกคืน เหลาน้อยจะได้ค้างอยู่กรุงเทพแล้ว เมื่อวานออกกี่โมง ออกจากละหานทรายกี่โมง กี่ทุ่ม ประมาณทุ่มใช่ไหม เอารถมาส่งที่อ้อมน้อยครับ แต่เกิด เหตุการณ์อุบัติเหตุนิดนึง อ้าว ถอย ถอยมา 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 มา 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 เออ หักหัวเข้าเลย พอ พอ หักเข้าไปเลย หักเข้าไปเลย ให้เสี่ยตินเลื่อนเจ้าsuper greatครับ เพื่อว่า พรุ่งนี้เช้าจะได้ขยับตัวออกง่ายๆครับ ไป ไป มีแต่เศษปูนครับ เออ พอ พอ ได้แล้ว ได้แล้ว แค่นี้แหละ หมดแล้ว พ้นแล้ว พ้นแล้ว พอแล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ครับ จอดนี่เลยคืนนี้นะครับ เจ้าsuper greatนอนกรุงเทพคืนหนึ่งครับผม นี่ โอ้ น้ำหนัก เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปเอา แท็กล้อนะครับ แท็กล้อ หัวมุดป่าอยู่นั่นแหละ เอาหัวมุดแล้ว <laughs> ฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย ขยับออก ไปไหน ลาดปลาดุกอ๋อ เนี่ยคันเนี้ย ขายไป30,000
ขอบคุณพี่เดชมากครับ
ครับผม
เติมน้ำยาแอร์ให้
นี่ครับ เย็นไหมเมื่อกี้
เย็นเย็นเย็น
เย็นดี เนี่ยคันนี้ขายไป30,000เสียดายมากนี่ไงรถเก๋งคันที่ถอยไปเนี่ย
นั่นน่ะ
เออ
ไม่ใช่ตื่นเช้ามา ไม่ใช่ล้อหน้ายุบหายเลยนะ
<laughs> ไม่หายหรอกไม่ยุบหรอก กลัวอะไรแมคโครเราอยู่นี่เอาแมคโครเดินลงเออ ดึงออก <laughs> นี่ครับ ไปเข้าไปในบ้านก่อน รอพี่วุฒิก่อน รู้พี่วุฒิจะมาถึงตอนไหน วันนี้เสี่ยจะพาเหล่าน้อยค้างแรมที่กรุงเทพคืนหนึ่งครับพรุ่งนี้ค่อยเดินทางกลับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเอาคันนั้นไปก็ได้ไปเอา
คันไหน
คันแคป
อ๋อนู่นนะ
เออ เดี๋ยวต้องเอากุญแจมาเลื่อนออกมาไว้ก่อน คันนี้ก็ ขาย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 
นี่เหรอ ที่ว่าขายอ่ะ
ขายครับขาย
ขายเท่าไหร่นี่
47ต่อรอง45แหละคิดว่า
47ต่อรอง
ครับ จ่าย2 งวดก็ได้
วะ
งวดละ200,000กว่าบาท ถ้าใคร คิดว่าหาทัน6 เดือนจ่ายทีได้
นี่แหละ
จัดได้จัดได้ จัดไฟแนนซ์ได้ คันนั้นก็ได้คันเสียจำคันนู้นได้ไหมนี่คันที่มาดูคราวที่แล้วที่มารอบที่แล้วที่มา
นี่นะ
บ้านเออ คันที่เสีย
อันนี้เท่าไหร่
ถ่ายคลิปอ่ะ คันนี้อยู่ที่55
นี่นะ
ครับ55
ปีไหนนี่
คันนี้ปี2020ป่ะวะ20หรือ21วะตัวนี้ผมจำไม่ได้ นี่ คันนี้ พี่ศูนย์บอกว่าเอามาจอดหน้าบ้านดิเขาบอก จอดหน้าบ้านขึ้นป้ายเลย จะขายให้เขาบอก นี่คันนี้ขายเหมือนกัน คันนี้ก็ขายคันนี้ก็ขายแต่คันนี้อยู่นานมาก <laughs> คือพวกนี้เพิ่งเสร็จกระทะล้อนี่มีให้อย่างนี้เลย
เหรอ
ใส่อย่างนี้แต่ถ้าไม่อยากได้อย่างนี้อยากได้แบบกระทะเดิมๆก็มี ใส่ให้ นี่ครับ ถ่ายรูปไปเลยกุญแจอยู่ในบ้านนู่น
อันนี้ปีไหน
ไม่ได้ถือกุญแจมา
อันนี้เท่าไหร่
คันนี้อยู่ที่30กว่า
30กว่า
ครับนี่30กว่า
30เท่าไหร่
ตั้งไว้ที่35
ปีไหนนี่
ตัวนี้ปี2020
2020
ครับ20ก็เนี่ยตัวใหม่เลยตัวใหม่20 21นะครับเพราะมันออกมาต่อเนื่อง
เท่าไหร่นะ
ตัวนี้เปิดไปที่35
ต่อรองได้ไหม
ต่อรองได้ ต่อรองได้ อู้วิ่งดี ก็คือขายได้ก็ขายยังไม่ได้ก็เอาใช้งานอย่างนี้แหละ ก็วิ่งใช้งาน แต่ถ้าไปขายของเก่าก็เอาคันนี้ครับ คันแดงๆนี่ไป
นี่รถอะไรทำไมกระจกมันเยอะแค่นี้
ไอ้รถสอนขับ
สอนขับ
โรงเรียนสอนใบขับโรงเรียนสอนใบขับขี่
แต่เราต้องขับแบบนี้นี่
โรงเรียน โรงเรียนสอนขับรถ
เนาะว่าเรา
เราต้องงี้หลายกระจกเลยยิ่งกว่านาซาอีกเบรกมีสองทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะเนี่ย
เหรอ
เบรกมีสองฝั่งเลย เพราะว่าครูฝึกต้องคอยเหยียบเบรกช่วยไง ฝั่งครูฝึกต้องนั่งประคอง โดนชนท้ายมา ก็เปลี่ยนแผงท้ายใหม่อะไรใหม่ข้างหลังเปลี่ยนใหม่หมดเลย แต่รถโรงเรียนสอนขับรถนี่ไม่ต้องห่วง สภาพ <laughs>
เนาะ
เข้าอู่นี่เป็นว่าเล่นอ่ะ
ทำอะไรกันแล้ววะ
โอ้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา
โอเคเดี๋ยวดูสิริก่อน
มาตามสิริอะไร โอ้ดินด่วนครับ <laughs> ดินด่วนมาแล้ว พี่วุฒิเคยมาครั้งหนึ่งแต่เสี่ยตินมาบ่อย
มาบ่อยแต่ว่ามารอบนี้มันมาคนละทางเนาะ มันก็เลยหลง
เสี่ยตินเคยเข้าข้างหน้าเสี่ยตินมา4 ครั้งแล้วครั้งนี้ครั้งที่5
ใช่ไหม
แต่ว่าเข้าข้างหน้า3เข้าข้างหลัง2นี่2ก็คือรอบเนี้ย
แต่ลง ทาง
แต่หลงตลอด
เยอะจริงเลยอ่ะ สมมติว่านี่ทางซ้ายอันนี้ทางกลางเนาะ มีทางตรงนี้อีกเอา
<laughs> ไป
สิริมันก็บอกไปตรงพอเราดูเราขับเราก็อยู่ในเลนที่ให้มันไปมันให้ไปนี่หว่า
เมื่อกี้อะไรนะมาเมื่อเช้านี้เกือบพาเหลาขึ้นทางด่วนคู่ขนานเลยเหรอ
เออ
โอ้ยขึ้นไปนี่ผมตามไปเอาอยู่โรงพักอะครับ <laughs> แล้วไม่
ไปแล้วพี่ไปแล้วจอจะขึ้นแล้วอ่ะผมชะลอรถปุ๊บ โอ้แม่นบอกว่า ผมตีไฟเลี้ยวเลยไอ้รถข้างหลังงงเลย
<laughs>
ผมตีไฟเลี้ยวค่อยๆออกนี่เลย
ไม่งั้นผมต้องตามไปเอาอยู่นู่นแล้ว ไออรุณอมรินทร์นู่นนะ
ใช่ไหม
มันต้องไปลงสนามหลวงลงวัดพระแก้วนู่นแล้ว
โอ้โห
ไปยูเทิร์นนู่นโอ้ตรงนู้นไม่มีที่ยูเทิร์นด้วย ต้องไปลง
ไปลงไกลอยู่ดูทรงแล้วนะ
โอ้ยนู่นต้องไปกลับรถเกือบถึง เสี่ยตินต้องไปกลับรถที่แยกถนนข้าวสาร
บอก
เพราะว่าตรงนั้นจะไม่มีให้ที่กลับรถเล็กเลยรถเมล์อะไรเขาจะไปกลับตรงนู้นหมดเลย
รถบรรทุกเขาไม่ให้ขึ้นเลยป่ะ
ไม่
ทำไมเขาไม่ทำป้ายใหญ่ๆหน่อยนะ
ตั้งแต่6 ล้อ ฮะป้ายมันมีป้ายใหญ่ๆป้ายแรกเลยจะอยู่ตรง
อ้าว
ตรง สะพานลอยอ่ะ
อืม
มันจะมีป้ายใหญ่ๆก่อนเลย ห้ามรถบรรทุก10 ล้อ6 ล้อขึ้น แล้วก็มอเตอร์ไซค์มันจะเขียนไว้เลย3 ล้อมอเตอร์ไซค์ไว้หมด แต่เราไม่ได้ทันสังเกต
ใช่เพราะรถมันเยอะไง รถมันเยอะเราก็ขับมัวแต่ดูซ้ายดูขวาเนาะ
แล้วถนนเส้นเนี้ย ถ้าเป็นคนต่างจังหวัดเข้าอ่ะปุ๊บแล้วใครที่ไม่เคยเอารถใหญ่มาแล้วไม่เคยเข้าเมืองเส้นเนี้ย ส่วนมากรถใหญ่จะหลงขึ้น
เออ
เคยมี18 ล้อ ตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นไปแล้ว
เหรอ
ไปถึงแค่ตรงเนี้ย แล้วตำรวจก็ต้องเคลียร์เส้นทางเพื่อให้ถอยลง ถอยลงตรงทางขึ้นให้ถอยลงเลย
เหรอ
มันไปต่อไม่ได้ เขาไม่ให้ไปต่อ เพราะว่ามันจะมีกำหนดน้ำหนักของสะพานอยู่
ทำไมอ่ะ อ๋อ
แต่ถ้าถามว่าให้มันพังมันไม่พังหรอก แต่ถ้าเขาต้องตำรวจเขาก็เห็นใจอยู่นะ บางทีเขาก็ถามว่าจะไปไหนแต่ถ้าบอกว่า
อืม
ไปบางนาหรือไปอะไร มันจะมีทางด่วนเชื่อมต่อตรงนู้นอ่ะเขาก็จะให้ไปขึ้นเลี้ยวขึ้นทางด่วนไป
อืม
ได้อยู่ แต่สะพานเนี่ยคือห้ามเลย สะพานเส้นปิ่นเกล้าบรมราชชนนีเนี่ย ห้ามนะครับ มีรถ6 ล้อ รถบรรทุก10 ล้อ
เออ บรมราชชนนี
ตั้งแต่6 ล้อขึ้นไป ส่วนรถเล็กก็จะเป็น3 ล้อมอเตอร์ไซค์จักรยาน
อืม
ที่เขาห้าม แต่ถ้าเป็น รถบ้านแล้วก็4 ล้อกลางขึ้นได้
ถนนมันเยอะอย่างเงี้ยพอสิริมันบอกมันก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ
โอ้โห
พี่
บางแอปนะ เขาลงเส้นทางไว้ตั้งแต่สมัยไหนใช่ไหม
ใช่
แล้วพอย้อนกลับมาสัก5 ปีหรือ 3-4 ปีเขาทำสะพานขึ้นใหม่ปุ๊บ
อืม
จากไม่เคยมีที่ยูเทิร์นมันกลับมีที่ยูเทิร์นอ่ะสิริจะบอกให้เราตรงไปอย่างเดียว
ครับ นั่นแหละ
<laughs> นั่นแหละก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่รอดินด่วนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เกือบแล้วเกือบได้ไปตามเอาเสี่ยตินอยู่นู่นน่ะสน <laughs> ไหนไม่รู้ <laughs> แล้ววันนี้วันอาทิตย์ด้วย เนี่ยเอาเจ้าsuper great มานะครับ เจอกันใหม่แล้วกันครับบ๊ายบาย ขอบคุณพี่น้อง FC ครับผม